ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจพาเพื่อนๆ มาเยี่ยมชม อีกหนึ่งวัดสวยแล้วก็เก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วัดนี้คือวัดเจ็ดยอดนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นวัดที่ คนที่มาเชียงใหม่นี่ ถ้าชอบแนวแบบโบราณสถานเก่าๆแบบนี้ ไม่น่าพลาดนะครับเพราะว่า มาสถานที่จริงนี่บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับสวยมากๆเลย สวยแล้วก็เก่าแก่มากเลยก็สร้าง ตามแบบฉบับของ ประเทศอินเดียเลยนะครับเพราะว่าไปอ่านตรงที่ป้ายนั้น แล้วก็ ที่ได้ชื่อมาว่าวัดเจ็ดยอดก็คือยอดด้านบนนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด7ยอดนะครับ บริเวณก็มีหลากหลาย ที่ที่ให้เราไปเยี่ยมชมนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระประธานเอาไว้สำหรับกราบไหว้นะครับเดี๋ยวผมพาไปถ่ายดูด้านหน้านะครับ ส่วนมุมนี้ให้เพื่อนๆมาดูอีกมุมนึงนะครับของ เจดีย์ โอ้สวยจริงครับ เดี๋ยวพาไปกลับพาด้านในนะครับ ขออนุญาตถอดรองเท้านะ ส่วนบริเวณด้านหน้านี่เขาจะมาไหว้พระกันนะครับสำหรับคนที่เขาเกิดปีมะเส็งนะครับปีงูเล็กหรือว่านักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับก็สามารถมาไหว้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็ช่างนะครับ แต่คนที่เขาเกิดปีมะเส็งก็จะมาไหว้ที่พระธาตุนี้นะครับ
ดอกไม้มา
ก็จะมีรูปงูเต็มเลยนะครับรูปงูเล็กๆนะครับ
เขารีบกันอยู่เขาจะกลับบ้านวันนี้นุกส่งของ
พระท่านก็อยู่ด้านในนะ พระเจ้าทันใจนะ
ไหว้ก่อนนะไหว้แล้วค่อยไปดิ
ส่วนบริเวณด้านข้างเจดีย์เจ็ดยอดก็ไม่ได้มีแค่ ตรงเจดีย์นะครับก็จะมีด้านข้างก็จะเป็นเจดีย์เล็กๆ ผมว่าเก่าแก่นะครับเก่าแบบ หลายร้อยปีครับ วันที่ผมถ่ายทำนี่คือวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 นะครับเชียงใหม่หนาวมากนะครับเมื่อคืนนี้ ตอนแรกตั้งใจว่า จะมาถ่ายช่วงเช้าๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับพอดี เจออากาศ หนาวสุดๆเลยนะครับก็เลยรอสายๆหน่อย ตอนที่ผมกำลังถ่ายนี่ จะ 11 โมงแล้วก็ยัง ดูลมครับ เพื่อนๆดูลมลมหนาวนะครับ จะเที่ยงแล้วยังอากาศหนาวเลยนะครับ เป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็น่ามาสักการะน่ามาเที่ยวเป็นอย่างยิ่งนะครับ เชิญมาสักการะได้เลยนะครับ พระอนุสาวรีย์พระเจ้าติโลกราชนะครับ มุมที่ผมถ่ายตรงนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ เพราะว่าเดินมาเมื่อกี้นี้แสงมันไม่สวยนะครับ มุมนี้แสงจะสวยกว่า เพื่อนๆจะได้เห็นว่าความสวยงามของ เจดีย์นะครับ บริเวณบ่อปลานี้จะอยู่ด้านหลังนะครับสามารถเดินทะลุกำแพงออกมาได้เลย ถ้าเพื่อนๆจะ มาให้อาหารปลาก็ เดินออกมานิดเดียวครับ ตรงบริเวณ ด้านหลังนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถด้วย เราสามารถมาจอดด้านหลังแล้วก็เข้าได้เลยครับ จะเป็นปลาดุกตัวใหญ่ๆนะครับ นักท่องเที่ยวเขาก็จะมาจอดรถบริเวณนี้กัน บางจุดนะครับ บางจุดก็จอดด้านหน้า บางจุดก็เข้าไปในวัดเลย มีโต๊ะมีอะไรให้นั่งสบายๆเลยนะ เย็นด้วย ปลาดุกตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่จริงครับ ครับผมขออนุญาตลากันไปด้วยภาพบรรยากาศวัดเจ็ดยอด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม